สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะ back to basic เลยครับ ด้วยความที่เกมเนี้ยระบบเกมมันก็มีความซับซ้อนประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีรุ่นน้องที่เล่นหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะ มันบังคับยังไง ระบบพื้นฐานมันมีอะไรบ้าง ระบบบังคับพื้นฐานเนี่ย จอยอนาล็อกด้านซ้ายก็จะเป็นตัวบังคับทิศทางนะครับ อันนี้หมายถึงว่าโดย default มันเลยนะ โดยพื้นฐานมันเลย ถ้าเราไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรเพิ่มนะฮะ ส่วนจอยอนาล็อกด้านขวาเป็นตัวเลื่อนมุมมองครับ ซ้ายขวาขึ้นบนนะฮะ ถ้าเรากดจอยอนาล็อกด้านซ้ายลงไปครับ มันจะเป็นการย่อตัวนะฮะ การย่อตัวเนี่ยจะทำให้เราย่องหลบศัตรูได้นะครับ สามารถอ้อมไปข้างหลังศัตรูแล้วก็ฟันมันได้ฮะ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆศัตรูนะครับผม อ่ะ เนี่ยไม่ต้องใกล้ก็ได้ครับ ให้มันอยู่ในระยะที่มองเห็นนะฮะ กดจอยอนาล็อกด้านขวาลงไปจะเป็นการล็อกเป้าศัตรูครับ เนี่ยฮะ จะเป็นการล็อกเป้าศัตรูนะฮะ ถ้าเราถอยห่างออกมาอีกหน่อยมันก็จะหลุดเป้านะครับ มันก็มีระยะของมันอยู่ กดขวาอีกทีหนึ่งก็เป็นตัวเอ่อเลิกเป้าหมายนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะสามารถฟันศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องเล็งฮะ ระบบเกมมันจะเล็งให้ออโต้ เรื่องโจมตี อาร์ หนึ่ง โจมตีเบานะฮะ อาร์ สอง โจมตีหนักครับผม กด L ถ้าเราถือโล่นะครับ กด แอล หนึ่ง จะเป็นการยกโล่ขึ้นมาป้องกัน ส่วน แอล สอง จะเป็นการใช้ skill ฮะ บางอันกดแล้วใช้เลย บางอันกดอย่างตัวเนี้ย อย่างตัวดาบ Knight of Flame เนี่ย มันจะมีสองจังหวะ อย่างที่เคยเล่นให้ไปดูนะครับผม กด แอล สอง เสร็จต้องกด อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง ครับ อาร์ หนึ่ง จะเป็นการปล่อย ปล่อยแสงออกไปนะฮะ ส่วน อาร์ สอง อาร์ สอง จะเป็น skill ไฟครับ ไฟรอบออกมาฮะ กดปุ่ม Start ฮะ มันจะเข้าหน้าจอนี้จะเห็นด้านขวาที่เขียนว่า Poach ตัวนี้นะครับผม เวลาเราได้ตัว summon อัญเชิญวิญญาณหรือว่าได้ม้านะฮะ เราสามารถเอามาใช้ตัวนี้ เออเอามาใช้ตรงนี้ได้ครับ วิธีการใช้กดกดยังไงนะครับ อ่ะ อย่างตัวเนี้ยผมใส่ไอตัวนกหวีดหรือว่าแหวนเรียกม้านะครับ เรากดตัว Y ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกของที่จะใช้กด Apply เข้าไปครับตอนที่จะเรียกใช้กดตัว Y ค้างนะฮะ อันเนี้ยเราต้องจำก่อนนะครับ ผมใส่นกหวีดไว้อยู่ที่ปุ่มล่างเนาะ เห็นไหมฮะ อันนี้บนขวาล่าง ซ้าย เรากดตัว Y ค้างแล้วกดปุ่มล่าง มันจะเป็นการเรียกม้ามาครับ ที่เวลาจะลงจากม้าก็ลงได้สองวิธีฮะ คือกด Y แล้วกดลงเหมือนเดิม หรือว่าใช้ปุ่มอนาล็อกด้านซ้าย จิ้มลงไปเหมือนเหมือนเอ่อที่จิ้มลงไปแล้วมันเป็นการย่อตัวครับ แต่ว่าถ้าเราขี่ม้าเนี่ยจิ้มลงไปมันจะเป็นการ dismiss ม้านะฮะ เวทอัญเชิญก็เหมือนกันครับ เราใส่ไว้ในช่องไหนอย่างผมใส่หมาป่าเนี่ย ผมก็กดตัว Y แล้วก็กดข้างบนเนาะ หรือว่าจะอัญเชิญแมงกะพรุนก็กดตัว Y แล้วกดด้านขวา แต่ทีนี้ไอ้ตัวเวทอัญเชิญเนี่ย มันจะต้องดูนิดนึงฮะ มันมีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าเราจะอัญเชิญได้ก็ต่อเมื่อมีเครื่องหมายให้อัญเชิญอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นคล้ายๆกับเอ่อลักษณะคล้ายๆป้ายหลุมศพอะครับ เรืองแสงสีขาวๆนะฮะ กดตัวเอ่อถ้าขึ้นตัวนั้นเนี่ยเราถึงจะอัญเชิญได้ ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดนั้น อย่างอยู่ในโหมดปกติมันก็จะอัญเชิญไม่ได้ครับ ของสวมใส่นอกจากค่าพลังแล้วเนี่ย จะมีค่าน้ำหนักอยู่ด้วยนะฮะ ตอนเนี้ยค่า endurance ผมเยอะนะครับ สวมใส่เกราะหนักมันก็โดดได้เหมือนกับเกราะเบาธรรมดาเลยฮะ ถ้าตอนช่วงต้นเกมเนี่ยเราใส่เกราะหนัก แล้วเราแบกน้ำหนักได้ไม่เยอะ เวลากลิ้งเนี่ย มันจะกลิ้งไม่ได้ไกลขนาดนี้ครับ มันจะกลิ้งแล้วตกลงแค่สั้นๆฮะ
Trade again.
ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เราจะสวมใส่ของได้ทั้งหมด ข้างละสามอย่างนะฮะ จะถือเป็นอาวุธสองมือก็ได้นะครับ หรือว่าจะถือเป็นอาวุธมือเดียวก็ได้ ถ้าถืออาวุธสองมือพลังการโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้นฮะ แล้วกดตัว Y ฮะ กดตัว Y ค้างไว้ แล้วกดโจมตีฮะ จะ แอล หนึ่ง หรือ แอล สอง เอ่อ จะ อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ สอง ก็ได้ครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการจับดาบขึ้นมาสองมือฮะ การถือดาบนะฮะ หรือว่าถืออาวุธ ถือมือเดียวกับถือสองมือ ถ้าโจมตีมันก็ต่างกันนะครับ อย่างอันนี้ถือมือเดียว ถือสองมือการโจมตีจะเปลี่ยนไปครับ เนี่ยฮะ ของสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือตัวคบไฟครับ มันมีประโยชน์ยังไงก็มีประโยชน์เวลาที่เราเข้าไปในเอ่อถ้ำหรือดันเจียนที่มันมืดๆนะฮะ ก็จะทำให้เห็นทางได้ดีขึ้น แต่ทีเนี้ยไอตัวคบไฟเนี่ยคบเพลิงเนี่ยมันจะทำให้เราเสียมือไปข้างหนึ่งเห็นไหมฮะ เพราะเราต้องเอาไว้ถือคบเพลิง ก็จะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่สะดวกเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นดีกว่า แต่ว่าสะดวกกว่า ก็คือตัวตะเกียง ตัวตะเกียงเราจะได้จากการไปซื้อที่ เอ็น พี ซี ฮะ ตำแหน่งของพ่อค้าที่ขายตะเกียงนะครับ อยู่แถวๆนี้ฮะ ผมยังไม่ได้ ผมยังไปไม่ถึงเนาะ ก็ เดี๋ยว วิ่งไปให้ดูเลยแล้วกัน จากจุดเริ่มต้นนะฮะ จาก first step จุดเริ่มต้นเนี่ย เราต้องวิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมามาผ่านจุด beside the crater pock grate แล้วก็มาถึง Castle Morne Rampart นะฮะ จากตัว Castle Morne Rampart เนี่ยจะเห็นทางตรงนี้อยู่นะครับ เราต้องวิ่งย้อนกลับขึ้นไป แล้วก็วิ่ง อันนี้อาจจะเป็นเหว เดี๋ยวผมต้องดูนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ผ่านเหมือนกัน มันวิ่งตัดผ่านตรงนี้มาครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เวลาไปก็หาทางวิ่งอ้อมไปครับ วิ่งมาตามช่องทางนี้นะครับ เนี่ยครับ วิ่งตัดผ่านทุ่งไปฮะ ท่อมอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นเกรซแล้วครับริบริบเรียบร้อยฮะ มาถึงแล้วครับ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี แต่ตอนนี้เงินผมน่าจะยังไม่พอนะครับ
Well, it's been an age. How can I help?
Lantern เนี่ยครับ พันแปดร้อย นะฮะ เงินพอแล้วนะครับ ก็กลับมาซื้อฮะ Lantern ครับ แล้วไหนๆมาแล้วก็ซื้อตัว Stone Key ไปด้วยเลยครับ สามอัน วิธีใช้จริงๆมันก็มีอยู่ประมาณ สอง วิธีด้วยกันนะฮะ อย่างแรกเลย คือเอามาไว้ตรง Quick Item ครับ กดมาไว้ตรง Quick Item นะครับผม ก็กดลูกศรลงฮะ กดตัว B นะครับ เออ กดตัว X นะฮะ โทษที กดตัว X ก็เป็นการใช้ กดอีกทีหนึ่งก็เก็บเข้าไปฮะ ตัวผมเองผมรู้สึกว่าไว้ตรงนี้เนี่ยมันใช้ช้าไปครับ ผมก็จะเอาไปไว้ที่โพสแทนครับ เวลาใช้ก็กดตัว Y แล้วกด เอ่อ กดซ้ายนะครับ เนี่ยฮะ ติดแล้วครับ ไอเทมชิ้นนี้มีประโยชน์มากนะฮะ เวลาเข้าไปในถ้ำเข้าไปในอะไรยังไงต่างๆที่มันเป็นที่มืดหรือแม้แต่เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเห็นชัดขึ้นนะฮะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เช่นเดิมนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Devil Review เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ